ในวันที่ว่างเหงาเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนใจเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ก็โอบกอดเธอข้างใน กันบ้างไหมทำไมสุขใจทั้งที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีวุ่นวายไปกอดเธอ
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาบ่อ่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาดูดี
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้นะครับมาเจอกันกับคุณครูโอ๊ตเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับคุณครูโอ๊ตจะพาพวกเรานะครับมาเล่นอูคูเลเล่นะครับสำหรับนักเรียนคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอูคูเลเล่นะครับให้ดาวน์โหลดตามที่คุณครูเอาขึ้นนี้จอได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าโปรแกรมนะครับแล้วก็กดไปที่โหมดโซโล่นะครับโอเคนะครับสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะได้เรียนนะครับในหนังสือนะครับเล่มสีฟ้านะครับอ่าสัปดาห์นี้นะครับเราจะได้เรียนนะครับเพลง Jolly Old Saint Nicholas นะครับในนะครับหน้าที่เจ็ดนะครับเพลงนี้นะครับจะเป็นเพลงนะครับใช้ประเมินนะครับประเมินพวกเรานะครับประเมินครั้งที่สองนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับจะให้พวกเรานะครับเล่นเป็นตัวโน้ตนะครับตามที่พวกเราได้ฝึกซ้อมกันมานะครับฝึกตามแบบฝึกมานะครับทั้งสิบเอ็ดแบบฝึกนะครับโอเคนะเราก็จะได้เอามาใช้ในเพลงนี้นะครับโอเคนะสำหรับเพลงนี้จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย one two three ไป อ้าวก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนะครับ Jolly Old Saint Nicholas นะครับโอเคนะครับโดยนะครับใช้นะครับทักษะในการอ่านแท็บนะครับแล้วเล่นโน้ตนะครับโอเคนะนักเรียนมาดูนะครับในห้องที่หนึ่งนะครับในแท็บนะครับ ใต้บรรทัดห้าเส้นนะครับของกุญแจซอนนะครับแท็บนะครับเขาจะให้เล่นนะครับห้องที่หนึ่งนะครับ เล่นสายที่หนึ่งนะครับ ด้านบนนั้นคือสายที่หนึ่งครับ สายที่หนึ่งช่องที่สองนะครับที่เป็นเลขสองนะครับจำได้ไหม เล่นทั้งหมดสี่ตัวนะครับในห้องนี้นะครับ เล่นทั้งหมดสี่ครั้งนะครับเล่นเป็นตัวดำนะครับโอเคนะเดี๋ยวคุณครูจะเล่นให้ดูนะครับ one two three ไป แบบนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่โอเคนะในห้องที่หนึ่งแบบนี้นะครับต่อไปนะครับห้องที่สองนะครับเล่นนะครับเป็นเลขศูนย์นั่นคือสายเปล่านะครับอ่าข้างบนเป็นสายที่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็นะครับดีดสายเปล่านะครับจิ้มสายเปล่านะถ้าในแอปอูคูเลเล่นะครับจิ้มสายเปล่าสายที่หนึ่งนะครับ อ่าเล่นเป็นตัวดำตัวแรกนะครับตัวที่สองก็เป็นตัวดำนะครับอย่างละหนึ่งครั้งนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นโน้ตตัวขาวนะครับอ่าแล้วก็ดีดไปหนึ่งครั้งนะครับสองจังหวะนะครับเดี๋ยวคุณครูเล่นให้ดูนะครับในห้องที่สองนะครับ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่หยุด โอเคนะครับก็จะจบห้องที่สองแบบนี้นะครับต่อไปนะครับในห้องที่สามนะครับอ่ามันจะขยับลงมาแล้วนะครับขยับลงมานะครับก็เป็นเส้นที่สองนะครับช่องที่สามนะครับ อ่าช่องที่สองอ่าเส้นที่สองช่องที่สามนะครับเพราะว่าเป็นเลขสามนั่นคือช่องนะครับ อ่าเล่นเป็นตัวดำทั้งหมดสี่ตัวนะครับในห้องนี้นะครับก็ดีดไปสี่ครั้งนะครับ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่ แบบนี้นะครับถ้าใครที่เล่นในแอปอูคูเลเล่นะครับก็ใช้มือข้างซ้ายนะครับอ่าจิ้มไปที่เส้นที่สองช่องที่สามทั้งหมดสี่ครั้งนะครับในห้องนี้นะเล่นแบบนี้นะครับ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่ แบบนี้นะครับห้องที่สามนะครับต่อไปนะครับห้องที่สี่นะครับอาจะเล่นเป็นโน้ตตัวกลมนะครับในห้องนี้ตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะแล้วก็กดค้างดีดค้างไปสี่ครั้งนะครับการเล่นนะครับจะเล่นสายที่หนึ่งช่องที่สองนะครับโอเคนะ สายที่หนึ่งช่องที่สองนะครับห้องนี้เล่นแบบนี้นะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับถ้าเป็นอูคูเลเล่ในแอปพลิเคชันก็กดนะครับสายที่หนึ่งช่องที่สองนับไปสี่นะครับเพราะเป็นโน้ตตัวกลมนะครับโอเคนะครับทีนี้นะครับเราลองมาเล่นนะครับทั้งหมดสี่ห้องรวมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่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  โอเคนะครับทั้งหมดสี่ห้องเล่นแบบนี้นะครับต่อไปนะครับห้องที่ห้านะครับ อ่าเขาให้เล่นนะครับสายสองเปล่านะครับ อ่าสายสองเปล่านะคนไหนที่มีอูคูเลเล่ก็ดีดสายสองเปล่าคนไหนที่เล่นผ่านแอปพลิเคชันเราก็แตะจิ้มไปที่สายสองนะครับเล่นเป็นตัวดำทั้งหมดสี่ตัวนะครับในห้องนี้นะครับห้องที่ห้านะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับในห้องที่ห้านะครับต่อไปนะครับห้องที่หกนะครับมาบรรทัดข้างล่างนะครับ อ่ามันท่อนท่อนที่สองครับท่อนที่สองอาจจะเป็นห้องห้องที่หกนะครับโอเคนะห้องที่หกนะครับเล่นนะครับเขามา เล่นที่สายสามช่องที่สองนะครับ ตัวดำตัวตัวแรกนะครับตัวดำตัวที่สองก็เหมือนกันครับ สายสามช่องสอง ต่อมาก็เล่นนะครับสายหนึ่งช่องสามนะครับ เล่นเป็นโน้ตตัวขาวสองจังหวะนะครับเดี๋ยวคุณครูเล่นห้องที่หกให้ดูนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับในห้องที่หกนะ ต่อไปห้องที่เจ็ดนะครับ เล่นเป็นตัวดำทั้งหมดเลยนะครับแต่จะสลับตำแหน่งนะครับตัวแรกนะครับของห้องที่เจ็ดนะครับ อ่าให้นะครับ ดีดสายที่สองช่องที่สองนะครับแล้วก็ เล่นจิ้มไปช่องที่สองนะครับ สายที่สองนะครับของแอปอูคูเลเล่นะต่อไป แล้วก็ดีดสายที่สองช่องที่สามแล้วก็จิ้มไปช่องที่สามนะครับในแอป ต่อไปนะครับแล้วก็ ไปจิ้มสายที่หนึ่งนะครับสายเปล่านะครับเพราะว่าเป็นเลขศูนย์แล้วก็ดีดสายเปล่านะครับเลขศูนย์แล้วก็ ตัวสุดท้ายในห้องนี้นะครับสายหนึ่งนะครับ ช่องที่สอง โอเคนะ คุณครูจะไล่ดูให้ดูนะครับจะเล่นสายที่สองช่องที่สอง สายที่สองช่องที่สาม สายที่หนึ่งเปล่า สายที่หนึ่งช่องที่สอง โอเคนะเดี๋ยวคุณครูจะเล่นห้องนี้ให้ดูนะครับห้องที่เจ็ดนะ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่ แบบนี้นะครับในห้องที่เจ็ดนะครับต่อไปห้องสุดท้ายห้องที่แปดนะครับ อ่าจะเล่นนะครับสายเปล่าสายที่หนึ่งนะครับเล่นเป็นโน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะแล้วก็ดีดไปหนึ่งครั้งปล่อยไปสี่นะครับ อ่าคุณครูจะเล่นให้ดูนะ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่ โอเคนะครับแบบนี้นะครับถ้า อ่าเป็นแอปพลิเคชันแล้วก็แตะสายที่หนึ่งนะครับ สายเปล่านับไปสี่ครั้งนะครับโอเคนะทีนี้เรามาเล่นนะครับในห้องที่ห้านะครับถึงห้องที่แปดนะครับต่อกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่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  โอเคนะครับทั้งหมดก็จะได้เป็นแปดห้องทีนี้นะครับเรามาดูในห้องที่เก้านะครับ นักเรียนนะครับมาดูนะครับห้องที่เก้านะครับจะเป็นนะครับตัวดำทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับโดยนะครับจะเล่นเป็นโน้ตตัวลานะครับก็คือนะครับสายที่หนึ่งนะครับ สายที่หนึ่งนะครับโดยจะเล่นที่ช่องที่สองนะครับ เล่นช่องที่สองนักเรียนดูบนแท็บก็ได้นะครับจะมีเลขสองนะครับเลขสองทั้งหมดสี่ตัวนะครับเราก็ดีดไปสี่ครั้งนะครับถ้าใครเล่นในแอปอูคูเลเล่นะครับเราก็จิ้มนะครับข้างซ้ายใช้มือข้างซ้ายนะครับจิ้มไปที่สายที่หนึ่งช่องที่สองนะครับสี่ครั้งนะครับโอเคนะเรามาเล่นห้องที่เก้านะครับเดี๋ยวคุณครูเล่นให้ดูนะ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่ โอเคนะครับห้องที่เก้าก็เป็นแบบนี้นะครับโอเคนะครับนักเรียนมาดูนะครับในห้องที่สิบนะครับโอเคนะห้องที่สิบนะครับจะมีโน้ตตัวดำสองตัวนะครับแล้วก็จะมีโน้ตตัวขาวตัวหนึ่งนะครับรวมเป็นสี่จังหวะในห้องนี้นะโอเคนะครับในห้องนี้จะเล่นนะครับสายเปล่าสายที่หนึ่งนะครับ อ่าสามตัวนะครับทั้งหมดสามตัวแต่จะ อ่าจะเล่นจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองจังหวะที่สามกับสี่ไป ตัวสุดท้ายจะเป็นโน้ตตัวขาวก็มีค่าสองจังหวะนะครับดีดไปหนึ่งครั้งให้มันมีสองจังหวะนะ โอเคนะครับเดี๋ยวคุณครูเล่นห้องที่สิบนี้ให้ดูนะครับ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่ แบบนี้นะครับในห้องที่สิบนะครับ โอเคนะครับนักเรียนนะครับมาดูนะครับในห้องที่สิบเอ็ดนะครับจะเล่นเป็นโน้ตตัวดำทั้งหมดสี่ตัวนะครับ จะเล่นนะครับสายที่สองช่องที่สามทั้งหมดเลยนะครับสี่ตัวนะครับ สำหรับนักเรียนคนไหนที่เล่นผ่านแอปพลิเคชันอูคูเลเล่นะครับก็กดนะครับใช้มือข้างซ้ายนะครับกดไปที่สายที่สองช่องที่สาม สี่ครั้งนะครับโอเคนะคุณครูจะเล่นห้องที่สิบเอ็ดนี้ให้ดูนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับห้องที่สิบเอ็ดนะครับต่อไปห้องที่สิบสองนะครับจะเป็นโน้ตตัวกลมนะครับมีค่าเท่ากับสี่จังหวะนะครับจะเล่นนะครับสายที่หนึ่งนะครับช่องที่สองนะครับ จะเล่นหนึ่งครั้งนะครับแล้วปล่อยไปสี่นะโอเคนะคุณครูจะเล่นห้องที่สิบสองให้ดูนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับห้องที่สิบสองนะครับโอเคนะครับเราพอจะรู้โน้ตรู้จังหวะแล้วนะครับทีนี้เราลองมาเล่นนะครับตั้งแต่ห้องที่เก้าถึงห้องที่สิบสองดูนะครับแบบช้าๆนะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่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  ดูนะครับก็จบไปแล้วนะครับในห้องที่เก้าถึงห้องที่สิบสองนะครับต่อไปนะครับเราไปดูห้องที่สิบสามนะครับอาจะเป็นนะครับโน้ตตัวดำทั้งหมดสี่ตัวนะครับโดยนะครับจะเล่นนะครับสายเปล่าสายที่สองนะครับอ่าก็ดูบนแถบจะเป็นเลขศูนย์นะครับสายที่สองนะครับเราเล่นไปสี่ครั้งนะครับโอเคนะเดี๋ยวคุณครูเล่นห้องที่สิบสามให้ดูนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับห้องที่สิบสามนะครับต่อไปนะครับห้องที่สิบสี่นะครับจะมีโน้ตตัวดำทั้งหมดสองตัวแล้วก็โน้ตตัวขาวอีกหนึ่งตัวนะครับรวมเป็นสี่จังหวะนะครับในห้องนี้นะ โอเคครับมาดูนะครับในห้องที่นะครับสิบสี่นะครับจะเล่นนะครับ สายที่สามช่องที่สองนะครับตัวแรกตัวที่สองก็เล่นเหมือนกันนะครับสายที่สามช่องที่สอง ตัวต่อไปนะครับเล่นสายที่สองช่องที่สามนะครับโดยเล่นเป็นโน้ตตัวขาวสองจังหวะนะครับโอเคนะครับคุณครูจะเล่นห้องที่สิบสี่นี้ให้ดูนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับต่อไปห้องที่สิบห้านะครับจะเล่นนะครับเป็นโน้ตตัวดำทั้งหมดสี่ตัวเหมือนกันนะครับแต่จะเล่นสลับตำแหน่งของตัวโน้ตนะครับมาดูนะครับโน้ตตัวแรกนะครับให้เล่นนะครับดีดสายหนึ่งนะครับสายเปล่านะครับ เป็นเลขศูนย์นะครับบนสายหนึ่งนะ ต่อไปนะครับจะเล่นนะครับสายที่สองช่องที่สามนะครับ แล้วก็เล่นสายเปล่านะครับสายที่หนึ่งตัวสุดท้ายเล่นสายเปล่าช่องที่สองนะครับ สายหนึ่งนะ สายเปล่าช่องที่สองโอเค ทั้งหมดจะได้เล่นนะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับ อ่าคุณครูจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับห้องที่สิบห้านะ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่ แบบนี้นะครับห้องที่สิบห้านะครับต่อไปนะครับห้องที่สิบหกนะครับเล่นเป็นโน้ตตัวกลมนะครับมีค่าเท่ากับสี่จังหวะนะให้เราเล่นนะครับสายที่สองช่องที่สามนะครับ โอเคนะเล่นเป็นสี่จังหวะเลยนะคุณครูจะเล่นห้องนี้ให้ดูนะครับห้องที่สิบหกนะครับ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่ โอเคนะครับทีนี้นะครับเรานะครับไปเล่นนะครับตั้งแต่ห้องที่สิบสามมาถึงห้องที่สิบหกเลยนะครับ เล่นแบบช้าๆก่อนนะครับ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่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  อ่าโอเคครับเราพอจะรู้โน้ตแล้วนะครับรู้ตำแหน่งรู้วิธีดีดแล้วทีนี้เราลองไปเล่นแบบช้าๆพร้อมกันดูนะครับ ตั้งแต่ห้องที่เก้าเลยนะครับมาถึงห้องที่สิบหกเลยนะครับ one two three ไป หนึ่งสองสามสี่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  โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับในห้องที่เก้าถึงห้องที่สิบหกนะครับนี้นะครับเราก็นะครับ ทดลองนะครับลองเล่นตั้งแต่ห้องที่หนึ่งนะครับมาถึงห้องที่สิบหกเลยนะครับ one two three ไป สามสี่ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนะครับ Jolly Old and Nicholas นะครับ โอเคนะสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับได้ฝึกซ้อมให้มันพลิ้วให้มันชำนาญเลยนะครับเพื่อที่จะได้นะครับให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะครับสอบเพลงนี้นะครับเป็นการประเมินครั้งที่สองของพวกเรานะครับสัปดาห์นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ